เห็นว่าจะมีโปรเจกต์เล่นละครกับช่อง3ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นเรื่องอะไรยังไง
ก็เป็นเรื่องผู้กองยอดรักครับเล่นกับน้องมาร์กี้ครับผม
เป็นถึงไหนแล้วขั้นตอน
ใช่ครับเล่นเป็นพันพลทหารพัน
ถึงไหน fitting หรือว่ายังไง
อันนี้ไป fitting มาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเปิดกล้องประมาณปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าประมาณเนี้ยฮะ
อันนี้เราเซ็นสัญญากับช่อง3ไหมคะ
อ๋อยังไม่ได้มีการคุยเรื่องสัญญาเลยครับก็เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าในอนาคตทางผู้ใหญ่แล้วเขาจะเห็นว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องลองดู
เป็นมายังไงถึงได้มาเล่นละครช่อง3ได้ครับใครชวนครับ
อ๋อคือตอนแรกพี่คิงเนี่ยครับพี่คิงเล็งไว้เมื่อตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วพี่คิงเคยพูดคุยกันแต่ว่าตอนนั้นด้วยคิวด้วยอะไรมันไม่ลงตัวครับแล้วก็เขาก็รอมาจนถึง3 ปีเนี่ยฮะจนแบบคิวมันสามารถได้คือที่ผมกังวลคือเรื่องตัดผมอย่างเดียวเพราะว่าคือถ้าผมจะรับเล่นเป็นพลทหารผมก็อยากจะแบบอยากจะตัดผมได้จริงๆเลยครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นคือด้วยงานหลายๆอย่างมันชนกันทำให้ตัดผมไม่ได้ครับก็เลยตอนนี้
อย่างนี้ต้องมีขออนุญาตพี่บอยเลยไหมคะว่าเล่นกับมาร์กี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยัง ก็จริงๆมองตาก็รู้ใจกันแล้วครับเมื่อกี้ได้มองบอยนิดนึงเขาก็ นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
อย่างนี้เตรียมรับกับกระแสไหมคะพี่เพราะว่าเขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่ตอนเนี้ยค่ะพอเราได้มาแบบว่าเล่นกับแล้วเขาก็ตกเป็นกระแสแอนตี้
อ๋อเหรอครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ครับถ้ากระแสอะไรจะเกิดขึ้นก็อย่างน้อยเราก็ทำดีที่สุดแล้วก็ยังไงก็รักทุกคนเชื่อว่ามีกระแสก็ยังดีกว่าไม่มีครับมันก็เกิดจากความรัก
จริงๆเราเล่นหนังมากกว่าเนาะพอมาเล่นละครแบบนี้มีกังวลหรือว่าอะไรมาก
โหกังวลหนักเลยครับแรกๆก็เพราะว่าเราหนึ่งคือเราไม่เคยชินครับสองคือมันต้องพูดเหน่อด้วย ก็เลยทีนี้ก็เลยต้องปรึกษากับทาง พี่คิงนู่นนี่ว่าเอ้ยผมอยากเรียนอะไรเงี้ยครับก็เลยเขาก็เลยจัดให้ไปอยู่สุพรรณเลย
เรียนภาษาเหนือ
ค่ะก็ไปอยู่สุพรรณแล้วก็ไปพูดเหน่อแบบตลอดอ่ะ24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
กดดันเห็นว่าเรื่อง
เริ่มติดมายังคะ
<laughs> เริ่มติด
นี้เป็นรีเมคด้วยกดดันไหมเพราะว่าเวอร์ชันที่แล้วพี่สอนรักเขาเล่นไว้แบบกระแสดีมากเลย
เนี่ยแหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าผมก็ได้ไปดูเวอร์ชันเก่าๆเหมือนกันครับก่อนที่จะมาเริ่มถ่ายเนี่ยผมก็ไปดูเวอร์ชันว่าคนนู้นคนนี้เขาเล่นเป็นยังไงแล้วก็ทุกเวอร์ชันอุ้ยสนุกมาก คือบทก็ดีตัวแสดงก็ดีครับทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราจะพยายามทำให้ดีในแบบของเราเพราะว่าเราไปเป็นแบบเขามันก็แบบเขาทำดีที่สุดไปแล้วอะไรเงี้ย
จะเปิดกล้องอะไรยังไงเมื่อไหร่คะถ่ายทำ
คิดว่าปลายเดือนนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะครับผม แต่ไม่รู้วันไหน